การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบพิเศษวันแม่ ตอนแค่แม่คนเดียวก็พอ ไปเถอะค่ะ ในเมื่อคุณทำเขาท้อง คุณก็ควรที่จะไปรับผิดชอบเขา
คุณนิสา คุณก็รู้ว่าผมพลาดไป ผมนอกกายก็จริง แต่ผมไม่เคยนอกใจคุณน่ะ
คุณไม่ต้องกังวลเรื่องยายปั้นแป้งหรอกค่ะ ฉันดูแลลูกได้
มันไม่ใช่แค่นั้นน่ะ ผมก็ยังรักคุณนะ คุณนิสา
รู้ไหมคะ ทำไมคุณควรเลือกเขา เพราะถ้าคุณรักคนแรกมากพอ คุณจะไม่มีคนที่สอง
ผม ผมขอโทษ
แป้งได้เข้าโรงเรียนแล้ว ขอบคุณนะคะแม่ที่มาส่งแป้งทุกเช้าเลย
จ้ะลูกรัก ตั้งใจเรียนนะลูกนะ
ดีจังยายนั่น แม่มาส่งทุกเช้าเลยอะฉันสิต้องมารถโรงเรียน ก็ไม่เห็นจะน่าอิจฉาตรงไหนเลยยายนั่นน่ะขาดพ่อ ไม่ได้มีครบเหมือนพวกเราสักหน่อย จริงด้วยอ่ะ อ่ะพี่สาลูกค้าที่จองโต๊ะไว้ใกล้จะมากันแล้ว เดี๋ยววางมือจากจานชามไปถูพื้นร้านก่อนนะจ๊ะ
ปัจจุบันยายปั้นแป้งโตเป็นสาวแล้ว และฉันก็ทำงานเป็นแม่บ้านที่ร้านคาเฟ่นี้ กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ เป็นยังไงบ้างลูกปั้นแป้ง วันนี้การบ้านเยอะไหม ก็เหมือนเคยละค่ะคุณแม่ ว่าแต่คุณแม่เถอะ วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมคะ ไม่หรอกจ้า เนี่ยแม่ก็ว่าจะทำอะไรอร่อยๆให้ลูกพอดีเลย คุณแม่ไปทำงานหาเงินเหนื่อยมาทั้งวัน แล้วก็ยังต้องมาทำกับข้าวให้เราอีก ช่วยคุณแม่ดีกว่า เดี๋ยวแป้งช่วยเตรียมของเองค่ะแม่ ไม่เป็นไรหรอกลูก เข้าไปทำการบ้าน ไปพักผ่อนในห้องก็ได้นะ ให้แป้งช่วยดีกว่าค่ะ ไม่เสียเวลามากเท่าไหร่หรอก อีกอย่างแป้งก็เต็มใจด้วย <laughs> ขอบใจจ้ะลูก โอ้โห อาหารที่นี่น่าทานมากค่ะ แล้วบรรยากาศก็ดีมากด้วย ขอบคุณคุณแม่ที่พาแป้งออกมาเที่ยวในวันหยุดแบบนี้นะคะ เล็กน้อยจ้ะ เพื่อลูกสาวคนเก่งของแม่ มา เดี๋ยวมันจะเย็นชืดซะก่อนนะ เราชอบไม่ใช่หรอ กุ้งตัวใหญ่ๆแบบเนี้ย
เป็นยังไงลูกชอบร้านนี้ไหม วันนี้เราได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกเลยนะ
นั่นสิคะ ดูสิคะคุณ ยิ้มแก้มปริเลย ลูกสาวเรา <laughs> เออ แป้ง ถ้าไม่พอ หรือว่าชอบอะไร สั่งเพิ่มได้เลยนะ วันนี้แม่เต็มที่ อ๋อค่ะแม่ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว ปันแป้ง แม่จะพยายาม ไม่ให้ลูกต้องรู้สึกขาด แม่จะเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ ให้ลูกให้ได้ หลังจากวันนั้น single mom อย่างฉัน ตั้งปณิธานแน่วแน่ ว่าจะทำงานเก็บเงินให้ได้มากที่สุด เพื่ออนาคตลูกสาวคนเดียวของฉัน
นิสาอย่าหาว่าพี่สอดเลยนะ ให้ไอ้แป้งมันออกมาทำงานหาเงินช่วยเธอทำคนเดียวแบบนี้จะไหวเหรอ
ไม่ล่ะพี่ ฉันน่ะต้องการให้แป้งมันได้เรียนสูงๆ
เฮ้ยพี่เห็นเองต้องเหนื่อยทุกวันนี้เองนอนกี่ชั่วโมงกันรับสภาพเธอเรามันไม่มีเสาหลักครอบครัวนะ
ขออภัยนะพี่ที่ฉันดื้อดึง แต่ฉันไม่ต้องการให้ลูกรู้สึกว่าตัวเองขาด ฉันจะไม่ให้แป้งต้องน้อยหน้าใคร ช่วงนี้คุณแม่กลับบ้านช้าจัง เป็นห่วงจัง นี่มันก็ดึกมากแล้ว เดี๋ยวลองโทรไปถามดูดีกว่า เอาล่ะ ถึงแล้ว ขอบใจนะ พ่อวินมอเตอร์ไซค์
ครับผม
อ้าว แป้ง ทำไมยังไม่นอนล่ะลูก ออกมายืนรอทำไม ก็คุณแม่กลับดึก แป้งก็เลยเป็นห่วงนะคะ พอดีว่าที่ร้านมีคนงานออกไปคนนึงจ้ะ แม่ก็เลยช่วยงานส่วนนั้น เนี่ย แล้วทำล่วงเวลาแบบนี้ก็ได้เงินเพิ่มด้วยนะ คุณแม่คะ แป้งไม่อยากให้คุณแม่ต้องเหนื่อยเลย แม่ไหวจ้ะ มาคนดี เดี๋ยวไปเข้านอนนะลูกนะ ไม่ต้องคิดมาก
พี่สานี่ดื้อจริงใจคอจะทำคนเดียวสองแรงไม่ให้ฉันประกาศหาคนมาเพิ่มจริงๆหรอ
ค่ะคุณทราย พี่น่ะ อยากมีเงินเก็บเยอะๆเพื่อลูก
ฉันรู้ว่าพี่เป็นหญิงแกร่งแล้วพี่ก็รักลูกพี่มากแต่ฉันกลัวว่าสุขภาพพี่จะไม่ดีเอา
ไม่ต้องห่วงนะคุณทราย พี่ไหวค่ะ
เฮ้ยพี่นิสานะพี่นิสาดื้อเป็นที่สุด
ปันแป้ง ดวงใจของแม่ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง แม่ส่งให้ลูกเรียนจนจบได้ตามที่แม่ตั้งใจเอาไว้จริงๆ แค่นี้แม่ก็มีความสุขแล้วลูก แม่ แม่คะ ในที่สุดคุณแม่ก็ฟื้นแล้ว รู้ไหมคะว่าแป้งตกใจหมดเลย แม่ไม่ได้เป็นอะไรหรอกจ้ะลูกแป้ง คงจะแค่พักผ่อนน้อย ทำไมจะไม่เป็นล่ะคะ คุณหมอบอกว่าคุณแม่เป็นความดัน แป้งเรียนจบแล้ว แป้งจะไม่ยอมให้คุณแม่ต้องเหนื่อยแบบที่ผ่านมาแล้วค่ะ ตอนที่คุณแม่ยังไม่ฟื้น คุณทรายมาเยี่ยมนะคะ แล้วเธอก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้หนูฟังแล้ว แม่ขอโทษที่ดื้อจะแป้ง แม่ก็แค่อยากเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้หนู แม่ไม่อยากให้หนูรู้สึกขาด คุณแม่คะ หนูอาจจะเคยนั่งมองครอบครัวที่เขาสมบูรณ์แบบก็จริง แต่หนูไม่เคยเอาเขามาเปรียบเทียบว่าตัวเองขาด คุณแม่อย่าน้อยใจไปเลยนะคะ แค่มีคุณแม่คนเดียวก็พอแล้ว ปันแป้ง ปันแป้งของแม่ แค่อ้อมกอดของคุณแม่ก็อบอุ่นมากพอแล้วค่ะ แค่นี้แป้งก็มีแรงใจที่จะสู้ต่อแล้ว อย่าทำแบบนี้อีกนะคะ แป้งรักคุณแม่ อยากให้คุณแม่อยู่กับแป้งไปนานๆจ้ะลูก แม่รักหนู รักหนูมากนะลูกนะ สำหรับเรื่องนี้พี่ก็ได้แนวคิดมาจากเพลงคนเดียวก็มากพอของเบนเกียร์ไนท์ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะทำ เอ็ม วี ลงเพจแล้วก็บิลลี่บิลลี่อีกทีนึง สุขสันต์วันแม่ค่ะ ขอให้ทุกวันคือวันแม่ของทุกคน ฝาก Subscribe และกระดิ่งช่องให้กันด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ